ฮะ
เออ ฮะ เอ้ย
แบบนี้มันเกินไปแล้ว ฉันจะไปคุยกับพวกนักล่าอสูรเอง
เอ้ยเธอว่าไม่เอานะ
อย่าทำเรื่องวุ่นวายนะ
แล้วมันใช่เรื่องหรือยังไงล่ะ และทำไมโมโรฮะกับเซเซนะต้องสู้กันด้วย เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ใครยืนยันเรื่องนั้นไม่ทราบ ทวะ เจ้ามันอ่อนหัดจริงๆแหละ ไม่ได้รู้อะไรสักอย่างเลย และไม่สังเกตอะไรด้วย ถ้ายังขืนเข้ามาขวางแล้วก็ ข้าจะจัดการเจ้าเอง
หน่อย พวกเจ้ารู้ไหมว่าเด็กพวกนั้นมัวคุยอะไรกันน่ะ ความพลุ่งพล่านเมื่อกี้หายไปไหนหมด เร็วสิสู้กันสักทีขอแบบดูเดือดเลือดพล่านเลย
องค์หญิงขอรับใจเย็นก่อนนะขอรับร่วงลงไปจะเจ็บตัวนะขอรับ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน ขอร้องล่ะเซเซนะ เลิกทำแบบนี้เถอะนะ
ใช่เซสนะ ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนั้นเลยอะ
หุบปากนะ นางแอ่นรวมฝูง
แย่แล้วหลบไปเถอะวะ
แต่ลองดี
กลายเป็นพี่น้องทะเลาะกันแล้ว
ช่วยไม่ได้แล้วนะ รีบๆจัดการโมโรฮะกันเถอะ อยู่นี่ใช่ไหม
จ้า เธอวะเป็นอะไรไหม นี่เซสนะทำเกินไปแล้วนะ
แค่ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุด
เอาจริงอะ ให้ตายเถอะนะ ก็ได้ การประลองครั้งนี้ข้าจะชนะและคว้าเงินรางวัลให้ดู
ข้าตาหากล่ะที่จะชนะ งานที่รับมาแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จสิ
น้อย ปราบมังกรแดง
เสาวายุ
ขอร้องล่ะ ทั้งสองคนอยู่เถอะ